ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกคน คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง10ล่างกันนะครับสำหรับไอ้เจ้าเด่นล่างนะครับ กรณีที่ไม่ชนนี่ปกติเขาจะจับคู่กันนะครับ วันนี้มันเป็น0กับ9 1กับ2นะวันที่แล้วชนกันที่1กับ2 1กับ2ดันมาด้วยกัน วันนี้0กับ9 1กับ2นะครับก็เอามารวมไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับก็คือเลขล่างนะ0กับ9 1กับ2 <coughs> จับชุดแรกมันเป็น4ชุด แต่ทีนี้เพื่อไม่ประมาทนะครับ มันจะมี8 1 8 2และก็8 3 3มาจากไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาว่ากันที่หลัก10ก่อนว่า คือเราจับขึ้นมาแล้วแหละแต่จริงๆมันก็ต้องกลับตัวอยู่แล้วนะต้องกลับไว้กันพลาดอยู่แล้ว นะครับมาดูหลัก10ล่างนะครับ อันนี้ก็สูตรล่างเหมือนกัน นะ เอาอันนี้ไม่ปักหลักนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้มันไม่ได้ปักหลัก นะครับแล้วงวดที่แล้วมันหลุด มันเป็นล่าง2ตัวมาตัว นะ แต่ว่าวันนี้คิดว่า มันไม่หลุดแต่เอามาเสริมให้เฉยๆเอามาให้ดูนะครับ สูตรเก่านะงวดที่แล้วนี่มันเป็น9กับ0ซึ่งมันหลุดไปนะหลุดก็ให้มันหลุดไปนะเพราะว่า เราก็ไม่ได้บวกเยอะหรอกถ้าเกิดว่ามันได้ตัวเด่นตัวไหน วันนี้ก็คือ3ตัวก็คือ0 9 7 8 6 3เนาะ แล้วก็ข้างล่าง2 1อันนี้ให้ดูเฉยๆนะแต่ ตำแหน่งที่ใช้นะครับเราก็ใช้ หลักแสนบวกกัน3ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยแค่นี้เองงวดที่แล้วมัน6 38 8บวก1เป็น9ไม่ได้9กับ0นะ มันหลุดมันออกที่2 1นะปกติเขาจะเดินมาอย่างนี้ นะครับ0บวก0ได้0 0บวกกัน0บวกกัน3ครั้งมันก็ได้0ใช่ไหม0ไปบวก8ได้8กับ9มันก็เข้านะครับ1บวกกัน3ครั้งได้เลข3 3ไปบวก4เป็น7ได้7กับ8เข้ามานะ6บวกกัน3ครั้งนะ6 3 18 8บวก7เท่ากับ15ได้5กับ6ก็มานะครับ7 3 21ได้เลข1 1บวก9เป็น10ได้เลข0 0กับ1นะ0ก็มาอย่างนี้นะครับ4 3 12นะได้เลข2 2บวก0ได้2เด่นที่2กับ3ออก3 2 5 3 15 5บวก2เป็น7ได้7กับ8นะครับออก8อย่างนี้นะแต่ละงวดที่แล้วมันได้9กับ0มันไม่มาก็ มันหลุดก็หลุดไป อันนี้เราเอามาเสริมนะครับเพราะฉะนั้น0บวกกัน3ครั้งนะครับก็คงเป็นเลข0 0บวก1ได้1 นะครับ1 2นะ ซึ่งคิดคนละแบบนะกับไอ้ตัวนี้ เนี่ยคิดคนละแบบ นะครับ มันก็ไปชนที่1กับ2อยู่เพราะฉะนั้น1กับ2อันนี้มันก็เป็นอีกสูตร อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรเด่นล่างนะครับ สูตรเด่นล่างแต่อันนี้มันเป็นแบบ3ตัวนะแต่เราใช้แค่2ตำแหน่งบวกกันแค่นั้นนะครับ ใช้แค่2ตำแหน่งบวกกันมันได้เท่าไหร่ก็คือตัวเด่นนะครับ งวดที่แล้วนี่901ก็ออกที่21นะ012ออก61 345มาเลข3 012มาเลข2อย่างนี้890มาเลข0งวดนี้มันก็เป็น012อีกนะ เดี๋ยวเอาเด่นทั้งหมดมารวมกันไว้ มันเป็นแค่ตัวเด่นแต่เราไม่ได้ปักหลักไง ตัวนี้ก็0 1 2อ่ะเอาอีกแล้วนะมันเป็น3สูตรแล้วนะ แล้ว0มาชนกับตัวนี้แล้วนะครับ1กับ2 1กับ2 0 1 2เนี่ยมันจะวนอยู่อย่างนี้ นะ เราไปดูหลัก10กันนะครับ หลัก10นี่เป็นสูตรเก่านะครับ มันเป็นสูตรเก่า ซึ่ง งวดก่อนนั้นมันรู้สึกมันหลุดมั้งงวดที่ออก61นะครับงวดที่ออก61แต่หลายท่านก็คงจะทิ้งไป นะครับแต่งวดที่แล้วก็ผมเอานำมาใช้อยู่ผมจับเลข1กับเลข2ไว้ที่หลัก10นะครับ แต่ตัวประกบเรามันผิดงวดที่แล้วเนี่ย นะ แล้วมันชนกันที่1กับ2ด้วย มันมีชนที่เลข2มั้งงวดที่แล้วนี่ หลัก10นะเดี๋ยวผมจะมาประกบให้ดู ถามว่าตัวเลขมาจากไหนอันนี้คอ1เป็นสูตรเก่าเด้อ พี่น้องบางท่านน่าจะจดไว้อยู่นะครับ เป็นตัวเลขที่เขาหมุนครั้งแรกนั่นแหละหมุนครั้งที่1นะครับ ใช้2ตำแหน่งบวกกัน แล้วก็ยิงยาวไปเลย คือ2ตำแหน่งนี้นะครับ แต่ผมเขียนมาทั้ง3ตัวนั่นแหละแต่จริงๆเขาใช้แค่2ตำแหน่งบวกกันนะ มองเห็นไหมมันไอถ้าใช้ปากกาไอ้นี่มันจะเขียนตัวเลขนิดนึงโอเคเห็นอยู่หรอกเนาะ ก็คืออย่างงวดแรกนะครับ7บวก1มันก็เป็น8ก็8 9 0 1 2ไปเลยเป็น5ตัวนะครับก็ออกที่9นะให้ มองไปที่หลัก10นะครับ7 2บวก9เท่ากับ11ได้เลข1ใช่ไหม4บวก0ได้4 4 5 6 7 8เลข6นะครับ8บวก5เป็น13 3 4 5 6 7เลข4 9กับ4เป็น13ออก3 1แล้วมันหลุดงวดหนึ่งนะครับ หลังจากที่หลุดปุ๊บมันก็เดินยาวมานะครับ3บวก9เป็น2ออก2 1 3บวก1เป็น4ออก4 6 0บวก8ได้8 8 9 0 1 2ออก2 8นะ3บวก4เป็น7ก็7 8 9 0 1ออก9 4นะครับ7บวก3เป็น10 0 1 2 3ออก3 7นะมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วมันมาหลุดงวดที่ออก6 1ซึ่ง ผมก็ได้ลงไปให้ก่อนหน้านั้นมันมี ลงไปก่อนหน้านั้น2งวดมั้ง นะ งวดนี้แล้วงวดต่อมามันหลุดแล้วก็ ไม่ได้ใช้ มันหลุดไปแล้วผมก็เลยเอากลับมาใช้งวดที่แล้วนะครับมัน รู้สึกกันจะชนกับอีกสูตรหนึ่งชนที่เลข2นะมันก็มาตามนัดเพราะฉะนั้น นะครับ290นะก็คือหมุนครั้งแรกหมุนครั้งที่1เขานั่นแหละ ก็คือครั้งนี้นะครับ อันนี้จดจาก ที่เขาไอ้นั่นนะครับที่เขาออกรางวัลเลยล่ะ เราก็ใช้2ตำแหน่งนี้9บวก0แค่นี้เองนะครับก็คือตำแหน่งนี้9บวก0มันก็9 0 1 2 3นะ พี่น้องก็ไปย้อนดูเองนะครับ อันนี้เป็นหลัก10นะ9 0 1 2 3ซึ่ง นะครับ9 0 1 2 3เนี่ย มัน นี่เห็นไหม9 0 1 2มันมีอยู่ในตัวเด่นเราทั้งหมดแล้วนะครับ เฮ้ยมันอยู่หลัก10แล้วตัวประกบมันจะถูกเหรอมันจะมาไหม แต่ไอ้2สูตรเนี้ย9กับ0กับ1กับ2เนี่ย ที่ผมให้ดูถ้าเกิดว่ามันไม่ชนนะครับโอกาสที่ว่ามันจะมา มันสูง ก็ มันเป็น2ตัวมาตัว2สูตรไง2ตัวมา1ตัวสูตรที่1 2ตัวมา1ตัวสูตรที่2แล้วก็ไป มันมาชนอีกชนอีกอย่างนี้นะครับ ถ้าจะเอาไอ้นั่นตามหลักมันจริงๆก็แถวแรกนะครับ นะ ใช่ไหมถ้าเกิดเราเล่น92อย่างเงี้ยแล้ว2มันอยู่หลัก10ก็มี มันก็ต้องกลับตัวนะเห็นไหมเนี่ยมันเป็น90123ไปแล้วนะครับหลัก10นะ90123นะ เดี๋ยว มันมีอีกสูตรหนึ่ง แต่สูตรเนี้ย มันเป็นสูตรเก่าทั้งนั้นแหละเนี่ยเห็นไหมที่ผมลงให้ อันนี้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับเนี่ยมันเป็นสูตรเก่าทั้งนั้นแหละ นี่แล้วผมทำมันเละไปแล้ว นะ ผมคำนวณไปคำนวณมามันก็เละไปแล้วนะ10ครั้งที่1บวกหน่วยครั้งที่1ได้เท่าไหร่ก็ไล่ไปเลยเนี่ยเห็นไหม0บวก4ได้4ก็4 5 6 7 8แล้วมันมีสูตรที่เอามาชนก็คือเนี่ย102หน่วย2แล้วก็ไปหลักร้อยครั้งที่3นะครับ102หน่วย2แล้วก็หลักร้อยครั้งที่3บวกกันก็คือ7บวก3เป็น10ได้เลข0 0บวก8ได้8 8ให้อันนี้ให้ไว้ตรงกลาง แล้วก็เพิ่ม2จังหวะลด2จังหวะอย่างนี้นะครับมันจะไปชนกันนะ แล้วมันไปหลุด สูตรตัวเนี้ย สูตรที่2ที่นำมาประกบเนี่ยมันจะหลุดอยู่2งวดแล้วงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานี่ ตัวนี้ใช่ไหม 5นะครับ สูตรมันก็คือ102นะ หลักร้อยครั้งที่2 102หน่วย2 103มันได้เนี่ย5บวก9บวก0นะครับงวดที่ผ่านมา5บวก9บวก0 5บวก9เท่ากับ14 4บวก0ก็ได้4 4เราก็ <coughs> เอาไปไว้ตรงกลางอย่างที่ผมบอกนะครับ ทำไปทำมามันผมไม่มีไอ้นั่นมันก็เละอ่ะ โอเค นะอันนี้ผมให้ดูงวดที่ผ่านมานะ ก็คือ5 5 9กับ098 098ก็คือ5บวก9บวก0 5บวก9เป็น14 4บวก0ได้4 4 5 6 4 3 2งั้น อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับตัวชนมันก็คือเลข2ก็คือเราเอามาชนกับสูตรนี้ เนี่ย เรามาชนกับสูตรนี้ตัวชนมันก็คือเลข2ก็คือตัวนี้นะครับอันนี้ของงวดที่ผ่านมา89012นะของงวดที่ผ่านมาทีนี้เรามาดูงวดปัจจุบันนะครับงวดปัจจุบัน102หน่วย2เนาะก็คือตัวนี้ร้อยครั้งที่2หน่วยครั้งที่2แล้วก็หลักร้อยครั้งที่3บวกกันนะครับ7บวก2เป็น9 9บวก8เท่ากับ17ได้เลข7นะครับ7อยู่ตรงกลาง7 8 9 7เป็น6เป็น5นะสูตรที่2เนี่ย5 6 7 8 9นะครับ พี่น้องจะเห็นตัวชนแล้วก็คือเลขตัวนี้เลข9นะสูตรที่2มันได้5 6 7 8 9สูตรที่1เราได้9 0 1 2 3นะถ้านะครับ เดี๋ยวผมจะคิดขึ้นมาอีก สักสูตร นะถ้าคิดได้นะคิดขึ้นมาอีกสักสูตร2สูตรลองดูนะครับ ว่ามันจะชนกันที่ตัวไหนอีกแต่จริงๆถ้ามันชนกันตัวเดียวก็ชนที่เลข9นะครับเพราะฉะนั้น บางท่านก็จะเห็นว่า9เนี่ยทำมา2สูตร3สูตรแล้วไม่เห็นเลข9เลยก็เนี่ยเลข9ก็มาชนที่หลัก10อีกแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นให้กลับตัวนะหลัก10สรุปว่าให้กลับตัวด้วยแต่ถ้าจะเน้นเอากันแบบจริงๆแล้วมันต้องตัวนี้9192นะครับเพราะว่ามันชนกันที่เลข9เนาะ9192แล้วก็93ไปด้วยอย่าประมาทนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเลขล่างก็ยังคงเป็นนี่แหละที่จับไว้นะครับ เป็น8ชุด นะเป็น8ชุด เพราะว่ามันยังไม่มีตัวไหนเด่นขึ้นมานะครับ นะสองตัวล่าง ลอตเตอรี่มานะครับ ทีนี้ มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับมันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เลขที่ออกนั้นนะ เนี่ย1เข้ามาหลักหน่วยแล้ว2ครั้ง นะหลักหน่วยเข้ามาแล้ว2ครั้ง มา2ครั้งติดนะครับซึ่งโอกาสที่ว่าหลักหน่วยเป็นอย่างเงี้ย ผมดูตามสถิติแล้วมันค่อนข้างจะยาก นะ ที่ว่าเขาจะมา3งวดนะครับ นะอาจจะเป็น119แทนหรือว่า92ตรง แต่ว่า9นะอาจจะไม่ใช่91อาจจะเป็น19อย่างนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูสถิตินิดนึง กรณีที่ว่า หลักหน่วยล่างนะเขาจะไม่ค่อย มาได้ถึง3งวดนะครับถ้าเป็นเลขเนี่ยอย่าง99อย่างเงี้ยงวดต่อไปไม่9เขาเข้ามาไม่มาละนะ ดูอีกมีไหม66เห็นไหม เข้ามาแล้ว2งวด6หายไปแล้ว นะครับ แล้วก็ไอ <coughs> ของเรานั้นนะ 1หลักหน่วย1เข้ามาแล้ว2งวดแล้ววันนี้หลักหน่วยไม่น่าจะเป็นเลข1นะครับถ้า1มาก็น่าจะเป็น19กับ18แทนอย่างเงี้ย นะก็โอเคนะครับทำไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วยนะครับความน่าจะเป็นก็ให้พี่น้องไปพิจารณาดูอีกหลายๆแบบหลายๆอย่างนะครับเริ่ม คำนวณหาทิศทางนะ เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องบอกว่ามันล้นจอ โอเค นะ สุดท้ายแล้วก็ต้องเอาตัวนี้มาโชว์อีกนั่นแหละ ให้แคปหน้าจอซื้อยังไงก็ได้ให้อยู่ภายในนี้ทั้งบนทั้งล่างนะครับมีโอกาสถูกสูงมากนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ